บีทีเอสกรุ๊ป มุ่งมั่นที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของผู้คน ผ่านการผสานกำลังของกลุ่มธุรกิจหลัก Move ท่ามกลางความแออัดของมหานคร เราเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ที่จะพาคุณเดินทางไปยังที่ต่างๆ ด้วยความปลอดภัยและสะดวกสบาย อีกทั้งยังช่วยลดปริมาณก๊าซเรือนกระจก เพื่อคุณภาพอากาศที่ดีขึ้นของทุกคน Mix เราเป็นกลุ่มธุรกิจที่เปิดมิติใหม่ให้กับวงการสื่อโฆษณาและการตลาด ด้วยเครือข่ายสื่อโฆษณาแบบ Out of Home ที่ใหญ่ที่สุด และได้ใช้ฐานข้อมูลในทุกแพลตฟอร์มของเรามาวิเคราะห์ เพื่อสร้างสรรค์สินค้าและบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น และสุดท้าย Match คือสิ่งสำคัญที่จะทำให้ บี ที เอส Group เติบโตได้ดียิ่งขึ้น เรามองเห็นศักยภาพของพันธมิตรทางธุรกิจ เพื่อต่อยอดและส่งเสริมความแข็งแกร่ง เป็นหนทางที่จะนำไปสู่โอกาสทางธุรกิจ ที่เป็นไปได้อย่างไม่สิ้นสุด มุ่งหน้าสู่ทุกโอกาสแห่งอนาคตร่วมกัน Borderless Transform Solutions.